ตะลุยหาของกินอร่อยๆของเมืองตรังก็มาหลายที่แล้วนะครับ คราวนี้ขอไปหาของกินในอำเภอเมืองเก่าของจังหวัดตรังกันบ้างดีกว่า ซึ่งปัจจุบันก็คืออำเภอกันตังนั่นเองครับ ในอดีตสักประมาณ 500-800 ปีก่อนครับ เมืองกันตังเคยเป็นเมืองท่าที่สำคัญ และเป็นที่รู้จักกันดีของพ่อค้าวานิชจากต่างประเทศ ปัจจุบันกันตังเป็นเมืองเก่าที่ยังคงมีเสน่ห์น่าเที่ยวชมอีกเมืองหนึ่งและก็ยังมีของอร่อยๆขั้นเทพรอให้เราได้ไปลิ้มลองอีกมากมายเลยล่ะครับ และใครนะครับถ้าได้มีโอกาสมาเยือนจังหวัดตรังยุทธจักรความอร่อยแล้วแล้วก็นะฮะคุณต้องฝึกวิทยายุทธมาให้พร้อมพร้อมที่จะรับประทานอาหารกับของอร่อยๆที่นี่ อย่างเช่นที่นี่ครับ เมนูนี่เลยอะไรครับเฮีย
ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าซุปเปอร์กุ้งครับ
ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าซุปเปอร์กุ้งนี่อยู่ที่จังหวัดตรังครับโอ้โหดูแล้วหน้าตาน่ารับประทานดูครับคุณผู้ชม กุ้งนี่ตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ เป็นกุ้งลายเสือนะฮะ คุณผู้ชมครับคำแรก ของราดหน้าซุปเปอร์กุ้ง คุณผู้ชม เป็นราดหน้ากุ้งที่อร่อยที่สุดที่ผมเคยกินมาเลยนะครับ กลิ่นของเส้นกับความสดของกุ้ง บวกกับน้ำราดหน้าของเขาที่รวมกันแล้วครับ อร่อยมาก ใครว่าของกินเมืองตรังมีแค่ติ่มซำกับหมูย่างเหรอครับ ที่นี่เขายังมีราดหน้าซุปเปอร์ในตำนานครับ ที่ใหญ่ทั้งขนาดจานปริมาณของวัตถุดิบโอ้โหและเรื่องของความอร่อยนะครับอัดแน่นรวมอยู่ในจานเดียวได้อย่างล้ำเลิศจริง ๆ เลยครับน่ารับประทานมากๆเลยครับผม
อันนี้สำหรับน้องบอมเป็นน้ำเติมราดหน้าเผื่อน้ำไม่พอครับ
โอ้โหนี่นะครับกล่องครับ นี่ยังเต็มอยู่เลยนะครับ แต่นี่คือบริการของทางร้านใช่ไหมครับ นี่เฮียบริการขนาดนี้นี่ได้กำไรไหมครับเนี่ย
นิดหน่อยครับ
โอ้โหเหมือนเฮียขายขาดทุนเลยนะครับ แต่ลูกค้านี่กินแล้วได้กำไรนะครับ เยอะมาก
มาแล้วต้องคุ้มทุนกลับไปครับ
โอ้โหเกินคุ้มแล้วครับเฮียขอบคุณมากเลยครับผม จากตัวเมืองตรังนะครับ มาที่อำเภอกันตัง จริงๆแล้วเนี่ยสามารถนั่งรถไฟมาได้นะครับ ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับเผื่อใครอยากจะได้อารมณ์แล้วก็บรรยากาศแบบคลาสสิกแบบชิลๆนะครับ แล้วอีกอย่างเนี่ยนะครับสถานีกันตังเนี่ยนะครับเป็นสถานีสุดท้ายปลายทางของเส้นทางรถไฟภาคใต้ฝั่งอันดามันนั่นเองครับ ส่วนของอาคารนะครับก็ยังคงลักษณะดั้งเดิมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 เป็นลักษณะอาคารไม้ชั้นเดียวทรงปั้นหยา ทาสีด้วยสีเหลืองมัสตาร์ดสลับกับสีน้ำตาลครับ สวยงามเหมาะกับการเก็บเป็นภาพประทับใจของทริปนี้มาก ๆ เลยแหละครับ ซึ่งใกล้ ๆ กับสถานีรถไฟนะครับ ก็ยังมีร้านกาแฟบรรยากาศดีเอาไว้นั่งชิลทอดอารมณ์ได้อย่างสบายใจเลยแหละครับ ถัดไปไม่ไกลนักนะครับ ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดีครับ เจ้าเมืองเก่าของตรังที่สร้างความเจริญให้กับชาวตรังไว้อย่างมากมาย และก็ยังเป็นผู้นำต้นยางพาราเข้ามาสู่เมืองไทยเป็นต้นแรกด้วยล่ะครับ ซึ่งเรานะครับก็ได้ไปเก็บภาพต้นยางพาราต้นแรกเอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยล่ะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ สมคำล่ำลือจริงๆนะครับสำหรับเมืองยุทธจักรความอร่อย จังหวัดตรังที่นี่นะครับ และที่นี่นะครับก็ไม่ใช่แค่สวรรค์ของนักชิมเท่านั้นนะครับ ยังเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอีกด้วยนะครับ เนื่องจากว่ายังมีทะเลนะฮะให้ท่องเที่ยวกันด้วยนะฮะโอ้โหเวลามาแบบนี้นะครับก็ต้องห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับ มาได้ทั้งอิ่มท้องนะฮะอิ่มสถานที่ท่องเที่ยว คุณอยากทำอะไรทำได้หมดเลย แต่อย่างที่บอกครับว่าวันเดียวไม่พอแน่นอนครับ ส่วนในเรื่องของการเดินทางเพื่อที่จะมาสัมผัสยุทธจักรความอร่อยนะครับ จากกรุงเทพมหานคร เป็นระยะทาง 828 กิโลเมตร จะเลือกขับรถมาเองตามทางหลวงหมายเลข 4 หรือจะเลือกนั่งกินลมชมวิวด้วยรถไฟสุดคลาสสิกนะครับ ออกจากหัวลำโพงในช่วงเย็นมาถึงตรังก็พอดีเวลาของติ่มซำครับในช่วงเช้านั่นเอง แล้วถ้าอยากประหยัดเวลาในการเดินทางนะครับ ก็สามารถนั่งเครื่องบินมาได้ครับ สะดวกสบาย เพียงชั่วโมงกว่าๆก็จะได้สัมผัสกับเมืองตรัง ยุทธจักรความอร่อยแห่งนี้แล้วล่ะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่สนับสนุนให้ผมได้มาเที่ยวขั้นเทพแบบนี้ กับเมืองต้องห้ามพลาด และคุณก็ห้ามพลาดแม้แต่สักตอนเดียวนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าเที่ยวขั้นเทพจะพาคุณผู้ชมไปไหนต้องติดตามนะครับ สวัสดีครับ
อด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 เป็นไงบ้างไอ้เพื่อน ดีใจไหมที่ทำให้ชาวโลกน่ะมีความสุขแล้วก็อิ่มท้องอ่ะ ไงพูดด้วยไม่พูดด้วย ไง
ผมว่าเนี่ยเป็นหมูย่างเมืองตรัง ไม่ใช่หมูหัน เพราะถ้าเป็นหมูหันนั้นเรียกต้องหันมาแล้ว เราไปกิน